ข่าวจากมัลดิฟส์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หลักสูตรผู้ฝึกสอนของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็คือ FIVB ระดับที่ หนึ่ง ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่ประเทศมัลดิฟส์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมนะครับจำนวนถึง สี่สิบห้า คน เพื่อเพิ่มพูนความรู้และก็ทักษะความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคในกีฬาวอลเลย์บอล หลักสูตรนี้จัดขึ้นโดยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งมัลดิฟส์หรือครับหรือ วี เอ เอ็ม ภายใต้การแนะนำของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB โดยได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้นำการอบรมในครั้งนี้ก็คือ G E Sridharan จากประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นผู้ฝึกสอนของ FIVB ที่มีประสบการณ์และก็ความน่าเชื่อถือสูง แล้วก็มีส่วนร่วมในการฝึกสอนและพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับนานาชาติมานานหลายปี คุณศรีนาธานได้รับการสนับสนุนจากทีมผู้ฝึกสอนท้องถิ่นของ FIVB ที่มีคุณภาพ ซึ่งประกอบด้วยโมฮัมเหม็ดนาดีม ฟาทูฮุลา วาฮิด อิสมาอิลลิฟู และก็นัสลุลา โทฮา วัตถุประสงค์หลักของหลักสูตรนี้ก็คือเพื่อสร้างศักยภาพของ ผู้ฝึกสอนและก็เสริมสร้างรากฐานของกีฬาวอลเลย์บอลให้แข็งแกร่งทั้งในมัลดิฟส์และก็ในภูมิภาคเอเชียกลางในวงกว้าง ผู้เข้าร่วมจะได้รับความรู้และก็ความเข้าใจอันมีค่าเกี่ยวกับวิธีการฝึกสอนสมัยใหม่ การพัฒนานักกีฬาและหลักการสำคัญของเกม ผ่านการผสมผสานระหว่างบทเรียนภาคทฤษฎีและก็การฝึกอบรมในภาคปฏิบัติ พิธีปิดนะครับมีกำหนดได้จัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับใบประกาศนียบัตร หลักสูตรนี้ถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญในความมุ่งมั่นของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งมัลดีฟส์หรือ วี เอ เอ็ม ทั้งที่ จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในทุกระดับแล้วก็ส่งเสริมผู้ฝึกสอน วอลเลย์บอลที่มีคุณภาพรุ่นใหม่ในมัลดีฟส์ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้เห็นความเคลื่อนไหวในวงการวอลเลย์บอลของมัลดีฟส์และก็น่าชื่นชมที่คุณเดือนเพ็ญนะครับได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือโค้ชปลานะครับที่ผมได้เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ